MINI How-to นะครับสำหรับการเชื่อมต่อ MINI Digital Key นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเชื่อมต่อยังไงครับ ครับสำหรับวิธีการเชื่อมต่อ Digital Key นะครับอันดับแรกนะครับเราไปที่แอปพลิเคชันหลังจากที่เราสมัครเสร็จหมดแล้วนะครับก็ ในหน้าแรกเนี่ยก็คือเราจะมี คำว่าตั้งค่า Digital Key Plus นะครับเราสามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็กดตามขั้นตอนนะครับตั้งค่า Digital Key นะครับในส่วนวิธีการตั้งค่า Digital Key เนี่ยต้องนำกุญแจทั้ง 2 ดอกเข้ามาในตัวรถนะครับเพื่อที่จะยืนยันว่าเราเป็นเจ้าของรถจริงๆนะครับแล้วกดทำต่อได้เลยนะครับแล้วก็กดฉันนำกุญแจทั้ง2ดอกมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็เริ่มต้นการจับคู่ได้เลยครับ เสร็จแล้วมันจะลิงก์เข้าไปในแอป Wallet ของตัว Apple อัตโนมัตินะครับกดดำเนินการต่อได้เลยนะครับแล้วก็ในตัวรถเนี่ยก็กำลังจะเพิ่มกุญแจเข้าไปในตัว Wallet นะครับ สำหรับ iPhone รุ่นใหม่ๆนะครับเราสามารถถือมือถือทิ้งไว้ตรงไหนได้เลยก็ได้นะครับเดี๋ยวตัวรถจะ add เข้าไปเองอัตโนมัตินะครับแต่ถ้ารุ่นเป็นรุ่นเก่าๆหรือ iPhone รุ่นเก่าเนี่ยเราสามารถ add ด้วยวิธีการเอามือถือไปวางที่ Wireless Charging นะครับตัวรถก็จะเริ่มการ add เข้าไปครับเท่านี้นะครับเราก็สามารถพกมือถือแทนกุญแจรถได้เลยครับทั้งเดินเข้ารถก็จะปลดล็อกเองอัตโนมัติเดินออกก็จะปลดล็อกเองอัตโนมัติเช่นเดียวกันครับโดยที่เราไม่ต้องพกกุญแจมาเลย ส่วนอีกวิธีการหนึ่งนะครับที่เราจะสามารถใช้แทน กุญแจรถได้นะครับก็คือจะเป็นในส่วนของตัว Digital Key ที่เป็นการ์ดนะครับตัวนี้เนี่ยเราสามารถพกแทนกุญแจรถได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเราต้องกด activate ก่อนนะครับวิธีการ activate นะครับก็คือเอาตัว key card เนี่ยมาวางที่ตัว wireless charging นะครับแล้วก็ในหน้าจอรถเนี่ยมันจะขึ้นมาว่าตรวจพบ key card ให้เรากดใช้และทำต่อได้เลยนะครับแค่นี้ตัวคีย์การ์ดเนี่ยเราก็สามารถใช้แทนกุญแจรถได้แล้วครับโดยวิธีการเราสามารถแนบกับตัวข้างประตูนะครับเพื่อในการปลดล็อกนะครับส่วนวิธีการ start ก็คือเอามาวางตรง wireless charging ในการ start แค่นี้ก็จะใช้ Digital Key ได้ครบทุกฟังก์ชันแล้วครับ